อัปเดตอาการหม่ำ จ๊กมกซี่โครงหักช็อกพบปอดช้ำเพิ่ม จากกรณีที่นักแสดงตลกชื่อดังอย่างหม่ำ จ๊กมกลื่นล้มขณะเล่นน้ำสงกรานต์ทำให้ซี่โครงหักสามซี่ จนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดมดเอ็นดูก็ได้อัปเดตอาการป่วยของสามีผ่านอินสตาแกรมเผยคลิปขณะที่ตลกดังเนี่ยนอนพักรักษาตัวอยู่บนเตียงด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมถามไถ่อาการ ซึ่งทางด้านหม่ำเนี่ยก็ได้ตอบกลับปนฮาเลยว่าซี่โครงก็หัก หน้าก็หัก จมูกก็หัก โอ้ยหักทุกอย่าง นิ้วก้อยก็หัก หักทุกอย่าง แต่ไม่เคยหักอกเมียก็แล้วกัน ขณะที่เอ็มบุษราคำเนี่ยลูกสาวก็ได้มาโพสต์ภาพวิดีโอคอลหาคุณพ่อแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อ พร้อมได้ระบุข้อความว่า คอนเฟิร์มซี่โครงหักแล้วก็ปอดช้ำจริง แต่ก็ดื้อจะออกจากโรงพยาบาลภายในวันพรุ่งนี้ ก็เลยโดนหลานๆตักเตือนเลยว่า อย่าดื้อนะคะตาตา วันนี้ดีขึ้นทานข้าวได้คุยได้หัวเราะได้ หายไวๆนะคะตาตา หายดีแล้วค่อยจัดทริปใหม่ก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวให้หนำใจเลยค่ะ